สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai Living Guam USA ค่ะ วันนี้อากาศสดใสค่ะทุกคน หลังไต้ฝุ่นมาว่อมาได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศสดใส หลังจากไต้ฝุ่นเดือนหนึ่งก็ยังไม่ได้เปิดร้านเลย ทีนี้อาทิตย์นี้ยายมะลิมี plan ว่าจะเปิดร้าน ตอนนี้แอร์ยายมะลิก็เสียก็เลยรอช่างเข้ามาติดแอร์ก่อน พอติดแอร์เสร็จยายมะลิก็จะเปิดร้านเลย ยายมะลิก็เลยจะเตรียมผักไว้เปิดร้าน แล้วก็วันนี้ยายมะลิก็เลยจะพาทุกคนมาเตรียมผักในสวนเปิดร้านนะคะทุกคน นี่คือภารกิจของยายมะลิวันนี้ค่ะ เดี๋ยวมาค่ะทุกคน อันดับแรกเราก็จะไปเก็บใบมะกรูดก่อนเลย <laughs> ไปดูว่าใบมะกรูดยายมะลิตอนนี้เป็นยังไงมั่งหลังจากไต้ฝุ่น ดูป่าพริกยายมะลิตอนนี้ก็เรียบ <laughs> ไม่มีต้นพริกเลยเหลือต้นพริกอยู่ไม่กี่ต้น นอกนั้นก็ไปกับไต้ฝุ่นหมดเลย ก็จะมีนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เหลือ ต้นนี้ตาย ดูมะกรูดยายมะลิซะก่อนนะคะ ทุกคนนี่ เขากำลังจะฟื้นชีพกลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เขาก็แตกใบอ่อนเต็มเลย ขอบคุณนะคะ ต้นมะกรูดที่ยังอยู่ด้วยกัน นี่ ต้นมะกรูดของยายมะลิแต่ละต้นก็กำลังจะแตกยอดนะคะ ทุกคน แตกยอด นี่ ดูต้นมะม่วงต้นนี้ลม ข้างบ้านเขายังไม่มาตัดเลยต้นอย่างใหญ่เลย นี่ แตกยอดมาค่ะทุกคน มาเก็บใบมะกรูดกัน ตอนแรกยายมะลิว่าจะเอากรรไกรมาตัดเขาทีนี้มันมีแต่ใบอ่อนๆเนาะ ให้เขาแตกให้มันแก่ก่อน เราก็จะเก็บเอาแต่ใบแก่ๆ เพราะว่ามันก็ยังเหลือใบแก่ๆให้เราเก็บอยู่เนาะยายมะลิก็เลยจะใช้มือเก็บเอา ตอนแรกว่าจะใช้กรรไกรตัด ทีนี้พอมาดูแล้ว ใช้มือเก็บดีกว่า เพราะว่ายอดเขากำลังแตกเนาะยังแตกอ่อนๆอยู่เลย เราก็จะใช้เก็บเอาค่ะทุกคน นี่ ขอบคุณนะคะ ต้นมะกรูดที่ยังอยู่ด้วยกัน ยังไม่ไปกับไต้ฝุ่นโอ้ยยายมะลิหวงมากต้นมะกรูดเนี่ย <laughs> เพราะว่าปลูกยากมากค่ะ ต้นมะกรูดหลานตาโจดันมาตัดของยายมะลิต้นนี้น่ะ ต้นข้างกันเนี่ย เขาก็เลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพราะว่าหลานตาโจมาตัดของยายมะลิเนี่ยหวังว่าเขาคงไม่ตายนะเนี่ยแตกยอดนะลูกนะ นี่ยายมะลิจะเตรียมของยังไม่เยอะก่อนค่ะทุกคน เพราะว่าเปิดร้านอาทิตย์แรกเนาะ ยังไม่รู้ว่าจะลูกค้าเยอะหรือไม่ลูกค้าเยอะก็เตรียมของพอได้ทำกับข้าวก่อน มาค่ะทุกคน พอเราเก็บมะกรูดเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บใบกุ้ยช่ายกันไปใส่ผัดไทยเนาะ นี่กุ้ยช่ายของยายมะลิก็จะมีแต่หญ้าขึ้นเยอะแล้วก็ไม่ค่อยงาม เพราะว่ามันไต้ฝุ่นอย่างว่าเนาะเขาเพิ่งจะขึ้น แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ก็ประมาณนี้นี่ตอนนี้ยายมะลิก็ได้ไปเก็บ ผักมาแล้วค่ะทุกคนนี่คือกุ้ยช่าย ยายมะลิก็จะมาเก็บเอาหญ้าออกเนาะ กุ้ยช่ายนี้ยายมะลิจะเอาไปใส่ผัดไทย ยายมะลิก็เลย จะมาเก็บหญ้าเพราะว่า กุ้ยช่ายกับหญ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าหญ้าจะเยอะกว่ากุ้ยช่าย <laughs> ก็เลยต้องมาเก็บเขาออกค่ะทุกคน แล้วก็จะมาเลือกเอาแต่กุ้ยช่ายเนาะ ไปใส่ผัดไทยของเรา ถั่วงอกยายมะลิก็เพาะเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ ส่วนของถั่วงอก อันนี้ส่วนของผักวันนี้ก็จะมีกุ้ยช่าย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้ไว้ใส่ต้มยำ ยายมะลิก็จะไป เก็บโหระพาที่ยายมะลิปลูกไว้ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่า <laughs> โหระพาเพิ่งปลูกได้อาทิตย์เดียว <laughs> ไปเก็บเขาเสร็จแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรจะใช้เลยค่ะทุกคนตอนนี้แล้วก็กะเพรายายมะลิก็เพิ่งปลูกเมื่อวานแต่ว่ากะเพราสงสัยต้องไปเก็บบ้านเพื่อน เพราะว่าบ้านเพื่อนยายมะลิกะเพราเขาไม่เป็นไรเลยไม่ไปกับไต้ฝุ่น แต่กะเพราของยายมะลิไปเกลี้ยงหมดเลยค่ะทุกคนไม่มีเหลือแม้แต่ต้นเดียว ปลูกใหม่หมดเลย แล้วผัดกะเพราของยายมะลิขายดีมากฝรั่งชอบ สั่งผัดกะเพราไข่ดาว <laughs> ฝรั่งชอบ ยิ่งขายดียิ่งไปกับไต้ฝุ่นเสียแล้วผักยาวไม่มีมะเขือไม่มีอะไรเลยตอนนี้ในเกาะกัวอเมริกาค่ะทุกคน ขายของก็จะขายออเดอร์ที่มัน มีของขายเนาะ <laughs> อันไหนไม่มีของขายก็จะไม่ขายตอนนี้มะละกอยายมะลิก็ไปกับไต้ฝุ่นเหมือนกัน <laughs> ส้มตำก็จะไม่ได้ขายเพราะว่ายายมะลิจะมีออเดอร์ส้มตำขายด้วย ส้มตำไทยเนาะ ก็คงจะไม่ได้ขายเหมือนกันออเดอร์นั้นเพราะว่า ไม่มีมะละกอ มะละกอก็ยังไม่ได้ปลูกเลยเพราะว่ายังเพาะอยู่ <laughs> เพิ่งพอมีเมล็ดยังไม่ขึ้นเลยมะละกอ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ปลูกมะละกอกับพริก แต่พริกนี้ยายมะลิพอมีอยู่เพราะว่ายายมะลิแช่ใส่ไอ้ freezer ไว้เนาะ ก็จะพอมีมั่งพริกแต่ว่ามะละกอแช่ไม่ได้ <laughs> ก็เลยจะไม่ได้ขายส้มตำ รอให้มีมะละกอก่อนค่อยขายเนาะมีอะไรขายแล้วก็ขายนั้นไม่ซีเรียสค่ะทุกคน <laughs> ลูกค้าเขาก็เข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเขาก็รู้ว่าไต้ฝุ่นนะอะไรวันนี้จะมาเตรียมผัก ขายของนะเตรียมทั้งวันเลยมั้งวันนี้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมะลิก็ ทำเองเตรียมเองนะคะทุกคน ถ่ายคลิปเอง เป็นนักแสดงเอง <laughs> ก็ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายมะลิด้วยนะคะ ให้ยายมะลิมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ ยายมะลิก็จะสู้ๆทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะทุกคน พยายามพัฒนาฝีมือในการตัดคลิป ลงคลิปอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ว่าชีวิตของยายมะลิที่เกาะกวมอเมริกาเนี่ย แต่ละวันทำอะไรมั่ง หรือว่าทำยังไงกินยังไงอยู่ยังไงอะไรเงี้ยค่ะทุกคน เป็นวิถีของยายมะลินี่แหละค่ะทุกคนว่ายายมะลิอยู่ที่นี่ทำอะไรมั่ง อยู่ที่นี่ทำอะไรมั่งได้กินอะไรมั่ง <laughs> ตอนนี้นะคะทุกคนไต้ฝุ่นเข้า อยากกินตำถั่ว <laughs> กระแดะ <laughs> ยายมะลิกระแดะอยากกินตำถั่ว ถ้ามีไม่นึกอยากอะตอนนี้ไม่มีนึกอยากกินตำถั่ว <laughs> เชื่อไหมคะทุกคน วันนั้นยายมะลิไปร้านขายผักเนาะ ร้านขายผักเขาก็จะเอาของมาจากที่อื่น เขาบอกว่าเขาเอาผักมาจากไซแปน ในถุงนั้นอาจจะมีถั่วอยู่4ฝัก ฝักนึงก็ยาวๆประมาณนี้ไม่ยาวเยอะ ประมาณ4ฝัก แล้วก็มะเขือก็ลูกประมาณเท่านี้ละมั้งนี่2นิ้ว 2นิ้วยาวประมาณนี้แหละนี่แค่นี้ถุงนั้นมีถั่วประมาณ4ฝัก แล้วก็มีมะเขือ2ลูก ในถุงนั้นอ่ะ เขาขายพาวละ8เหรียญ พอแต่ขึ้นตาชั่งเสร็จเขาบอก10เหรียญ <laughs> ยายมะลิบอกว่าไม่เอาแล้วไม่กินไม่นึกอยาก <laughs> หาอยากตำถั่วเลย <laughs> ไม่นึกอยากเลย แพงของแพงเกิน <laughs> เห็นว่าก็ได้ แต่เขาก็บอกว่าเขาซื้อมาแพงเพราะว่ามันต้องเสียภาษีมันต้องอะไรค่าชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เข้าใจเขาแหละ ถ้าเขาขายถูกมันก็คงไม่ได้กำไรเนาะ เราก็เลยไม่ซื้อ <laughs> ถ้าซื้อมาขายก็ไม่ได้กำไร ซื้อมากินก็แพงเกิน ก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อค่ะทุกคน อดใจรอ เขาบอกว่า farmer ที่กวมเนี่ยที่เกาะกวมอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ3เดือน ประมาณ3เดือนถึงจะมีถั่วมีมะเขือมีอะไรมีมะเขือเทศมีอะไรที่กวม ของผักที่แบบว่าของไทยๆเนาะเหมือนของบ้านเราอะถึงจะมีขายโอเคเราก็รอไปก่อนนะคะทุกคน3เดือน <laughs> 3เดือนค่อยกินก็แล้วกันไม่เป็นไรไปซื้อแตงของเขาชิปปิ้งมาจากแคลิฟอร์เนีย เชื่อไหมคะทุกคนขายพาวละ8เหรียญความอยากของเยมาเรีย ว่าแล้วก็ตอนว่าจะไม่ซื้อของแพงก็อดไม่ได้เพราะว่า <laughs> มันนึกอยาก <laughs> ไปซื้อแตงมา2ลูก ไปซื้อแตงมา2ลูกรู้สึกว่าจะ9เหรียญมั้ง โอ้โห สุดยอด <laughs> ของแพงมากค่ะทุกคนตอนนี้ตั้งแต่ไต้ฝุ่นเข้าเนี่ย สุดยอด โควิดเพิ่งผ่านไปยังไม่ถึงปียังฮะ ปีหรือปีหน่อยๆค่ะทุกคนไต้ฝุ่นก็เข้าโอ้อะไรก็ไม่รู้ของที่ว่าแพงๆช่วงโควิดนะคะทุกคนเพิ่งผ่านไปใช่ไหม ก็มาเจอไต้ฝุ่นอีกกลับมาแพงเหมือนเดิม อะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย สุดยอด <laughs> ตอนนี้ คนที่ก่อกลัวอเมริกานี่ต้องทำใจเลยค่ะทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ผักของยายมะลิก็เสร็จเป็นบางส่วนแล้วค่ะทุกคน นี่ใบมะกรูดยายมะลิก็ล้างแล้ว ล้างแล้วก็ใส่ตะกร้าไปแบบนี้ ผึ่งให้เขาแห้งเนาะ ตะกร้ามันจะมีรูใช่ไหม พอลมมันโกมันผ่าน มันก็จะแห้ง นี่ใบมะกรูดก็เสร็จแล้ว เราก็จะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายยายมะลิก็ล้างแล้ว แล้วก็หั่นแล้ว นี่ก็ใส่ตะกร้าไว้แบบนี้เหมือนกัน เราก็จะผึ่งให้เขาแห้ง เราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน อันไหนที่เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วต่อไปก็จะเป็น นี่ยายมะลิจะให้ดูอะไร น่าสงสารมาก ดูโหระพายายมะลิ <laughs> โหระพายายมะลิเพิ่งปลูกหลังจากไต้ฝุ่น เพราะว่าโหระพาต้นเก่าไปกับไต้ฝุ่นหมดเลย ยายมะลิเพิ่งปลูกใหม่ไปเก็บมาน่าสงสาร แต่ว่ายายมะลิก็ต้องใช้ใส่กับ แกงแดงแกงเขียวหวานนะคะทุกคน ยายมะลิก็เลยต้องไปเก็บเข้ามาน่าสงสารเขามากนี่ น่าสงสาร แต่ว่ายายมะลิตัดตรงที่ว่าให้เขาแตกเนาะ นี่ถนอมยิ่งกว่าไข่ในหินอีก <laughs> น่าสงสาร <laughs> เดี๋ยวยอดอันนี้เดี๋ยวยายมะลิจะเอาเขาไปเสียบอีกให้เขาขึ้นมาเนาะ นี่ อยู่ต่างประเทศก็อย่างเงี้ยค่ะทุกคนเวลาวิกฤตแบบเนี้ย ชีวิตลำบากมาก แต่ก็ไม่ได้ลำบากแบบทรมานนะคะทุกคนก็แบบว่าหาของกินยากนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ของกินแบบฝรั่งอะไรเขาก็มีขายอยู่แต่ว่าของกินแบบไทยๆเรามันก็จะหายากนิดนึงเนาะ พวกผักพวกอะไรของไทยๆเราอ่ะมันก็จะไม่ค่อยมี แต่ดีนะคะทุกคนตะไคร้ยายมะลิแค่ต้นมันเอ็นนิดหน่อยไม่เป็นไรมากยายมะลิยังมีตะไคร้กิน มะลิยังกะเลยถ้าไต้ฝุ่นมาแล้วก็ไม่มีอะไรกินก็ คงจะตัดต้นกล้วยแหละข้างบ้านแหละกิน <laughs> แกงปีกล้วยห่อหมกอะไรก็ว่ากันไปเนาะยังคิดอยู่ว่าถ้าไม่มีของกินจริงนะนี่ต้นกล้วยข้างบ้านเนี่ยมันล้มๆเนี่ยแล้วก็ตัดมาแกง <laughs> ตัดมาแกงตัดมาทำเป็นห่อหมก ทำได้หลายอย่างหลายเมนู <laughs> บ้านนี้มันนี่เป็นบ้านสวนเนาะมันของกินมันก็จะพอได้เก็บกินอยู่ ที่นี่นะคะทุกคนถ้าไม่มีไต้ฝุ่นอ่ะเป็นเกาะที่น่าอยู่มากที่ยายมะลิอยู่นี่นะคะทุกคนแต่ถ้ามีไต้ฝุ่นเป็นเกาะที่น่ากลัวมาก <laughs> เป็นที่ไม่น่าอยู่เป็นที่น่ากลัว <laughs> แต่ถ้าเขาไม่มีไต้ฝุ่นเป็นเกาะที่สวยงามแล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายน่าอยู่ โอเคค่ะทุกคนส่วนผักที่เราเตรียมทุกอย่างก็เสร็จหมดแล้วก็นี่กุ้ยช่ายของเราก็แห้งแล้วกุ้ยช่ายแห้งแล้วแล้วก็ใบมะกรูดก็แห้งแล้วทุกอย่างเราเตรียมพร้อม แล้วก็อันนี้ ขึ้นช่ายแล้วก็แครอทยายมะลิก็จะมีทัพเปอร์แวร์ใส่แบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยใส่ไว้เวลาเราใช้เราก็จะหยิบใช้ได้ง่ายเนาะอันนี้ก็ล้างแล้วแห้งแล้วเรียบร้อย ส่วนของโหระพา <laughs> น่าสงสารมีแค่นี้ แล้วก็อันนี้ก็คือ ตะไคร้ยายมะลิก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี้ส่วนของถั่วงอกนะคะ ยายมะลิไปไว้ที่ร้านแล้วถั่วส่วนหนึ่งยายมะลิมาให้ดูเฉยๆนี่ส่วนนี่คือถั่วงอกที่ยายมะลิเพาะเองนะคะ ทุกคนนี่ยายมะลิก็ใส่ถุงไว้แบบนี้ นี่ส่วนของถั่วงอก นี่ใส่ผัดไทยนี่ใส่ต้มยำนี่ใส่แกงแดงแกงเขียวหวาน แล้วก็นี้ใส่ผัดผักรวม แล้วก็นี้ใส่ผัดไทย อันนี้คือส่วนของต้มยำใบมะกรูด ผักของเราที่เตรียมก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ยายมะลิก็พาทุกคนมาเตรียมผักไว้ขายของเนาะขายกับข้าว วันพฤหัสจะถึงนี้ ขายกับข้าวภายในอาทิตย์นี้ยายมะลิจะเปิดร้านเพราะว่าลูกค้าก็บางคันก็มาจอดหน้าร้านยายมะลิก็ต้องหลบ <laughs> กลัวเขาเห็นสงสารลูกค้าค่ะทุกคนยายมะลิก็ต้องรอให้เขามาติดแอร์ก่อนเนาะเพราะว่ามันร้อนมันต้องมีแอร์ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ยายมะลิด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะลิทำคลิปต่อไป แล้วก็ผ่านวิกฤตไต้ฝุ่นนี้ไปให้ได้นะคะทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะสำหรับช่วงนี้ยายมะลิก็จะลงคลิปช้านิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตจะลงคลิป ก็ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ รอชมคลิปของยายมะลิด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ